ตอนนี้นะครับ Ducati เนี่ยก็ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ Hypermotard 698 Mono นั่นเองนะครับซึ่งเป็นรถ motard สูบเดียวที่โอ้โหทำออกมาได้แบบแรงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะตอนนี้นะครับก็ตามสไตล์ Ducati เนาะคือเขามักที่จะทำรถแรงอยู่แล้วนะครับซึ่งรถรุ่นนี้ก็จะเป็นรถแนว motard เนาะแต่ก็สมชื่อนะครับ Hypermotard ก็คือมันไม่ใช่รถ motard ธรรมดาคือมันเป็นรถ motard ที่แบบมีเทคโนโลยีที่ล้ำมีความแรงแบบมีอะไรต่างๆที่โอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยส่วนตัวผมเห็นรถรุ่นนี้แล้วปุ๊บเนี่ยผมแบบ เป็นครั้งแรกนะที่แบบว่าเห็นรถแนวเนี้ยเรารู้สึกว่าอยากได้แบบอยากได้เลยนะปกติผมจะไม่ค่อยสนใจรถสไตล์ motard เท่าไหร่นะครับแต่รถรุ่นนี้เนี่ยคือทำออกมาแล้วแบบดูลงตัวทุกอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปทรงหน้าตาหรือแม้ว่าเครื่องยนต์นั่นเองนะครับโดยเครื่องยนต์เนี่ยที่เขาได้มีการทำมาเนี่ยเขาเรียกว่า Super Quadro Mono Engine นะครับก็เป็นการต่อยอดมาจากตัว 1299 Panigale นะครับคือถ้าพูดง่ายๆคือเหมือนกับเขาเอา 1299 Panigale มาหั่นครึ่งแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้แบบหั่นครึ่งแบบเอามาตัดออกนะฮะคือเขาเอามาพัฒนาต่อนะครับให้มันเป็นสูบเดียวนั่นเองแต่ว่ามีพื้นฐานมาจากเครื่องยนต์ของ 1299 Panigale นะครับทีนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่77แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ประมาณ63นิวตันเมตรเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้มันเป็นรถแนว motard นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว น้ำหนักของมันเนี่ยก็โอ้โหเรียกได้ว่าแบบคือน้ำหนักต่อแรงม้าหรือต่อแรงบิดเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วตามสไตล์ของ Ducati นะครับรถของเขาเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคือมันดูหล่ออยู่แล้วนะลุคมันดูแบบดูเท่ดูอะไรไปหมดเลยนะครับคือเทคโนโลยีก็จัดเต็มนะไฟ LED รอบคันนะครับมีจอดิจิตอลนะครับถึงจะไม่ใช่จอแบบไอ้ล้ำๆที่มันอยู่ในรถตัวท็อปก็เถอะนะครับแต่ว่ามันเป็นรถแบบก็คือจอตามสไตล์รถ motard เนี่ยมันก็จะเล็กๆดูง่ายอยู่แล้วนะครับทีนี้พวก ABS อะไรก็จะมีหมดเลยนะครับเป็นแบบ Cornering ABS ด้วยนะครับมีโหมด Sport Road Urban แล้วก็ Wet นะครับคือเรียกได้ว่ามันจัดเต็มมากๆอ่ะคือแบบว่าเอาไว้ใช้แบบ street ก็ได้นะครับหรือว่าเอาไปลุยนิดๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะฮะทีนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมกับวาล์ว Desmodromic อีกต่างหากนะครับรถสูบเดียวแต่มาพร้อมกับ Desmodromic นี่ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับคือเป็นระบบวาล์วของ Ducati ที่เป็นวาล์วแบบเรียกได้ว่าเป็นวาล์วแปรผันของอะไรสักอย่างนึงที่ Ducati เขาทำนั่นแหละนะครับซึ่งมันล้ำมากๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยรู้สึกว่าราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ราวๆ 10,995 ปอนด์นะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะก็จะประมาณ 400,000 ปลายๆนะครับแต่ผมมองว่าถ้ามาที่ไทยเนี่ย ก็คงจะมีราคา ราวๆกับตัวHypermotard ตัวที่เป็น2สูบนะครับน่าจะอยู่ราวๆนั้นคืออาจจะ 500,000 นิดๆนะครับเพราะว่าราคาที่เขา คร่าวๆมาเนี่ยมันเป็นราคาที่ยังไม่รวมภาษีนะครับแต่ว่านั่นแหละนะครับจริงๆมันออกมาแล้วมันอาจจะราคาถูกกว่านี้ก็ได้เพราะว่าไอ้รถ Hypermotard ของค่ายคู่แข่งเนี่ยนะครับก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับคือก็ไม่ได้ถูกเหมือนกันนะครับก็คือหลายแสนอยู่นะแต่ว่า Ducati ก็ทำออกมาชนเต็มๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อเยอะหรือเปล่านะในไทยแต่ว่ารถสไตล์ motard พวกเนี้ยนะครับต่างประเทศเนี่ยนะโดยเฉพาะพวกอเมริกันกับยุโรปนะเขาชอบมากๆนะครับโอ้อเมริกันนี่ CRF นี่เขาเอาไปแต่งเป็น motard กันเพียบเลยนะครับยุโรปเนี่ยก็ชอบเหมือนกันพวก Husqvarna อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ต้องรอดูเหมือนกันเนาะว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับส่วนในประเทศไทยเนี่ยผมว่าก็กึ่งๆ เพราะว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรอะราคามันก็สูงเอาเรื่องนะแต่ผมเนี่ยส่วนตัวผมเห็นเนี่ยผมอยากได้พูดตรงว่าอยากได้เลยคือชอบเลยนะครับคือแบบทรงรถหรืออะไรต่างๆมันดูดีไปหมดเลยนะมันคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะมันมาแล้วมันก็แบบหล่อมันก็ล้ำมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับยิ่งโอ้โหเอามาขี่ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็น่าจะเพียวดีนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็น1สูบลูกโตเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะกินน้ำมันหรือเปล่านะอย่าคิดว่าสูบเดียวไม่กินน้ำมันนะสูบเดียวก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับถ้ามันเป็นสูบที่ใหญ่ก็คิดดูนะครับว่าเป็น1สูบที่มี CC อยู่ประมาณ600กว่า CC เนี่ยนะครับโอ้โหก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะใครที่ชอบรถรุ่นนี้นะครับหรือสนใจรถรุ่นนี้คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยชอบมากๆนะครับคือเขาจัดเต็มให้คือผมจริงๆไม่รู้จะลงสเปครายละเอียดยังไงดีเพราะว่า Ducati เขาเป็นรถที่แบบ มันลงรายละเอียดมาอยู่แล้วมันได้โช้คอัพ upside down อยู่แล้วนะครับ swing arm เป็นแบบอลูมิเนียมแบบอย่างดีอยู่แล้วเครื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับรูปทรงตัวรถนะครับคือเฟรมถักอะไรประมาณนี้คือของเขามันจัดเต็มอยู่แล้วนะครับแบบ เราเดาง่ายๆเลยถ้ารถ Ducati เปิดตัวมาคือคุณไม่ต้องสนใจแล้วว่าเฮ้ยสเปคเครื่องยนต์หรือว่าสเปคเฟรมหรือโช้คอะไรพวกนี้คุณไม่ต้องห่วงเลย Ducati เขาแบบจัดเต็มมาให้อยู่แล้วนะครับคือเป็นอะไรที่ดีนะแต่ว่าราคานะครับศูนย์บริการในบ้านเราอาจจะยังไม่ค่อย match กันเท่าไหร่นะครับราคารถรุ่นนี้ถ้าเปิดจริงๆ 500,000 กว่าบาทคุณก็ลองคิดดูนะว่ารถ supermoto เนี่ยนะครับหรือรถ hypermoto เนี่ยนะครับ Hypermotard เนี่ยราคาอยู่ที่ 500,000 สมมติเปิดมาเลย 579,000 เงี้ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับคือกลุ่มตลาดก็จะน้อยลงไปอีกนะครับแต่ถ้ามันเปิดมาสัก 390,000 นะครับหรือว่า 420,000 เนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่า CC มันก็โอเคอยู่นะครับ CC ใช้ได้อยู่เนาะแต่ถ้าเปิดมา 500,000 กว่าบาทเนี่ยก็ต้องคิดดูหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ไปชนกับหลายคันนะครับโดยเฉพาะไปชนกับ Hypermotard 950 ของค่ายตัวเองเนี่ยนะครับก็ อาจจะมาแย่งตลาดกันนิดนึงนะครับก็ขอหวังให้ราคามันไม่เกิน 400,000 นะครับหรือ 400,000 นิดๆก็จะดีมากเลยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Auto Street ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับใครที่ชอบรถคันนี้ก็เม้นไว้ด้วยแล้วกันเนาะสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับ